สวัสดีครับเจนะครับ Bitcoin Miner นะครับ วันนี้เราอยู่กับเครื่อง KS3L จาก iriver นะครับ เป็นเครื่องขุดที่แรงที่สุดในตอนนี้นะครับ รายได้เยอะที่สุดนะฮะ เดี๋ยวเรามา test กันนะครับ เปิดตัวรีวิวที่แรกนะครับในประเทศไทยนะฮะ กันเลยทีเดียวนะครับ คลิปที่แล้วเปิดกล่องไปแล้วนะครับ วันนี้เรามารีวิวการใช้งานกันนะครับ พอได้เครื่องไปถึงนะครับ เราก็ ต้องดูรู้ก่อนนะว่ามี status ทั้งหมดบอกนะครับ ไม่ต้องสนใจเรื่องไฟแดงไม่เป็นไรตัวนี้มันติดตลอดนะครับ แค่ไฟเขียวอย่าหายไปก็พอนะครับ ตัวนี้ปุ่มหา IP นะครับ ที่ต้องรู้นะ แล้วก็ปุ่ม reset เวลาเครื่องหา IP ไม่เจอนะครับ แล้วก็ SD card นะครับไว้ลงเฟิร์มแวร์ สำหรับ hardcore นิดนึงนะครับ จริงๆมันลงผ่านเว็บได้นะ ขนาดของเครื่องนะครับ อยู่ที่ 36 เซนนะฮะ ถ้าเจาะช่องระบายอากาศด้านหลังนะครับ ให้ประมาณ 26 เซน นะฮะ แล้วก็ความกว้างนะครับ ความกว้าง อยู่ที่ 19 เซนนะครับ เป็นช่องระบาย ถ้าเกิดเรากั้นล้อมเย็นนะครับ หรือเป่าเข้ากล่องนะฮะ ก็ให้เหลือไว้ประมาณ เนี่ย 19 เซนนะครับ สูง 25 เซนนะครับ ประมาณนี้นะ ขนาด power นะครับ 20 เซน นะ ตรงนี้นะครับ นี่ตัวเครื่อง power นะครับ 20 เซน ลมร้อนด้านหลังนะครับ เป่าออกนะครับ ดูด้านหน้านะ โอเค เดี๋ยวเราเสียบเครื่องกันดีกว่า นะครับ เสียบแล้วเครื่องมันจะดังนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันต้องดังก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยปรับเบานะครับ เสียบสายแลนนะครับ ได้ปุ๊บก็เสียบแลนนะครับ แล้วก็เสียบไฟ นะครับ เสียบไฟช่องไหนนะ มันจะมีช่องตัวเสียบ power อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้มีปุ่มสวิตช์เปิดปิดนะครับ เปิดเครื่องนะครับ ไฟก็จะติดอย่างเงี้ยนะครับ เขียวแดงพร้อมกันนะครับ แล้วก็รอนะฮะ ตัวนี้เราวัดไฟให้ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาวัด เสียงกัน แล้วก็ การกินไฟนะครับ ว่า ตอนนี้กินไฟเป็นยังไงนะครับ เสียงเป็นยังไงนะครับ หลังจากเราเสียบเสร็จนะครับ เราก็ ใช้โปรแกรมค้นหาเครื่องนะครับ อาจจะใช้ตัว iriver สแกนก็ได้ หรือว่า Advanced IP Scanner นะครับ เช่นตัวนี้ สแกนนะครับ กดสแกนนะครับ ก็จะสแกนหาเครื่อง นะครับ หรือ บางคนนะครับ โหลดตัวโปรแกรมของเครื่องมานะครับ ขอทางเราก็ได้นะครับ เราก็มีให้ นะ ก็คือโปรแกรม iriver หรือจะโหลดจากบริษัทเขาเลยก็ได้ นะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาของ iriver ตัวนี้ ตัวนี้นะครับโหลดมามันก็จะเป็น iriver Tool นะครับ ก็ดับเบิลคลิกขึ้นมานะฮะ มันก็จะขึ้นมาตัวนี้แล้วกด set IP นะครับ แล้วก็เซฟลงไปนะครับ เซฟเสร็จแล้วก็เซฟนะ แล้วก็เราใช้ Auto Monitor ก็ได้ มันจะ refresh ทุก 5 นาที หรือเราจะกดสแกนก็ได้นะครับ ถ้าตัวนี้เราสแกนนะครับ จะเห็นที่ขึ้นว่า LOPA นะครับ ที่มีลูกศรด้านหน้านะครับ LOPA นะครับดับเบิลคลิกเลยนะครับ ก็ได้ล็อกอิน นะฮะหรือใช้ iriver สแกน ก็สามารถสแกนได้เหมือนกันนะครับ ล็อกอินก็ใส่ user admin นะครับ password 1 ถึง 8 นะครับ อันนี้ 9 นะเกิน 8 พอนะครับ แล้วก็ล็อกอินนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าตาของ iriver นะครับ ตอนนี้เป็น password default เป็น pool default ที่มากับเครื่อง นะครับ ตัว iriver ตัวนี้มี 3 การ์ดนะครับ รอบพัดลมอยู่ที่ 5,800 รอบนะครับ แล้วก็สามารถมา set pool นะครับ set pool ได้นะเซตรอบพัดลมได้ แล้วก็ คลิก IP ได้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะลอง set pool นะครับ เราจะใช้ Kaspa Pool กับ viabtc นะครับ viabtc เนี่ยล็อกอินเสร็จนะครับ มาที่ Kaspa นะครับ ตอนแรกมัน via มันเข้ามาหน้านี้นะ เราก็ทำการล็อกอินให้เสร็จนะครับ แล้วก็ไปที่กด pool นะครับ อันนี้ตัวสแกนเสร็จของ iriver มันขึ้นมานะครับ เราก็เปิดขึ้นมาดูนะฮะ มันก็จะเห็น ว่าสแกนเสร็จแล้วนะ กด status ขึ้นมามันจะเห็นออนไลน์อยู่นะครับ เวีย เสร็จแล้วก็ IP เหมือนกันนะครับ ก็คือเข้าคลิกมันก็ขึ้นหน้าล็อกอินเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นหน้าล็อกอินเนี้ยนะครับ เราเวียมาก่อนนะครับ มาที่ pool แล้วนะครับ เราก็เลื่อนลงมาด้านล่างครับ แล้ว copy นะครับ ไปใส่ตัว pool ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัว user นะครับเข้าเวีย ก็ไปก๊อปด้านบนนะครับ มานะ มาใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็จุดด้วย KS3 นะครับ L ด้วยอ่ะ แล้วก็ถ้าจะเป็น Kaspa นะครับ เป็น Kaspa Pool นะฮะ ก็คือไปที่ตัวของ Pool ตัวนี้จะมีตัวของ การ Start Mining นะครับ ไป Start Mining นะ แล้วก็เอาเอเชียแล้วกันนะครับ Copy ตัวนี้นะ แล้วก็ ไปที่ตัวของกระเป๋าเรา ไปเครื่องเรานะครับ ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่พอร์ตด้วยนะตัวนี้ ถ้าเราไม่ได้โซโล่นะครับ ให้ใส่พอร์ตที่เป็น ตัว PPLNS นะครับ 444 เข้าไป ใส่เข้าไปนะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ใช้กระเป๋าของ ที่เราสมัครพวก Gate.io หรือ KuCoin นะครับพอสมัครให้เสร็จนะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้ามานะครับ แล้วก็ ไปที่ตัว Asset ของเรานะครับ พอมาที่ Asset แล้วเนี่ย มันจะมีเหรียญครับ ของเราอยู่ ที่ Funding นะครับ กดเลือก Funding นะ เสร็จแล้วก็มาที่เหรียญ Kaspa นะครับ พิมพ์ก็ได้นะ KA แล้วก็กด Deposit นะครับ แล้วก็จะเอาเหรียญนะครับ ตัวกระเป๋านะครับเลือก Network ก่อนนะฮะ เราก็จะได้กระเป๋าของ Kaspa มาแล้ว Copy นะครับ แล้วเราก็ไปใส่ที่เครื่อง .ks3l ครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็ เราปรับรอบพัดลมนะครับ ลงมาได้นะ เหลือสัก 80% นะครับเครื่องนี้นะ เราลอง 80 ดูก่อนนะครับ ว่าเครื่องจะร้อนแค่ไหนนะครับ หลังจากเซฟเสร็จนะครับ มาดูหน้า status ต่อ นะฮะ ว่าเครื่องเนี่ย มาขุด KS3L นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 46 องศา ไม่เกิน 70 ถือว่าโอเคนะครับ สามารถปรับรอบพัดลมลงได้อีกนะครับ ถ้าเกิดไม่เกิน 70 นะครับ เราก็อาจจะปรับรอบพัดลมเหลือประมาณสัก 70% นะครับ ประมาณนี้นะ เสียงก็จะเบาลงหน่อยนะครับ แรงขุดก็เริ่มมาแล้ว ตอนนี้ไป 6,000 terahash เลย นะครับ ก็ต้องรอลุ้นดูนะครับว่า มันจะเฉลี่ยลงมาที่เท่าไหร่นะครับ ทีนี้เราตอนนี้ก็ขุดเข้าเวียนะครับเราก็มาดูที่เวียได้ ว่าตอนนี้แรงขุดเข้ามาหรือยังนะฮะKS3L นะครับเข้ามาแล้ว active แล้วนะ แต่ว่า ต้องรอนะครับ ตอนนี้มันมี2ตัวที่เข้ามานะครับก็คือ KS3L กับ KS2 นะฮะ เดี๋ยวรอดูนะครับอย่าง KS2 เนี่ยเฉลี่ยเนี่ย2 terahash นะครับ เดี๋ยวรอดู KS3L นะว่าแรงขุดเฉลี่ยเป็นยังไง นะครับ ระหว่างรอ KS2 ทำงานนะครับเราไปดูKS3L ทำงานนะครับ เราไปดู status ของเครื่องนะครับ ตัวนี้จะบอก hashrate นะครับกับรอบพัดลมอุณหภูมิโอเคไหมนะครับตัวนี้บอกแรงขุดนะครับ5นาทีแล้วก็แรงขุด30นาที นะครับแล้วก็Error นะครับ reject นะครับ pool นะครับคือติดต่อ pool ไม่ได้แค่ไหนนะครับ แล้วก็ run มานานแค่ไหนนะครับแล้วก็กราฟบอกนะ แล้วก็ status pool นะครับ unconnect คือมัน connect pool แรกนะครับไม่ใช่ว่ามัน connect ไม่ได้นะ มัน connect pool แรกครับ pool แรกได้ไม่สำเร็จมันถึงมา connect pool ที่2นะครับ ตาม priority นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็นอุณหภูมิกับแรงขุดนะครับแต่ละกราฟนะตอนนี้กราฟหนึ่ง500 300 200นะครับค่อยๆขึ้นนะ ตอนนี้มันเฉลี่ย30นาทีนะครับไม่ต้องตกใจนะถ้าใหม่ๆมันขึ้นน้อย ต้อง run ไป30นาทีเกิน30นาทีขึ้นไปนะถึงจะขึ้นเยอะนะ อุณหภูมิมี2จุดนะครับอุณหภูมิที่มันน้อยๆคือด้านหน้าเครื่องนะครับ30กว่าองศา อุณหภูมิหลังเครื่องเนี่ยมันเริ่มร้อนไปข้างหลังนะครับมันก็เลยจะ40กว่าองศานะ อันนี้รอบพัดลมนะครับ 5,000 รอบนะครับ ปุ่มตัวนี้เป็นrestore factory กับ restart เครื่องนะ นี่ตรงนี้นะครับ คล้ายๆกับ Bitmain เลยนะครับ แล้วก็ miner setting นะครับก็จะมีเปิดไฟกระพริบหน้าเครื่องตัวนี้เนี่ย ไฟกระพริบหน้าเครื่องเขาเนี่ยจะเป็นเขียวกระพริบอย่างเดียวนะครับไม่เหมือนกับเคส1กับ2นะ แล้วก็ถ้าเกิดเปิดไฟกระพริบเนี่ยมันก็จะกระพริบ หลายๆสีนะฮะ ไม่ต้องใช้นะครับไม่ต้องเปิดนะครับ แล้วตอนนี้ก็เป็นตัวของ config pool แล้วก็ config รอบพัดลมนะครับ ถ้าไม่ติ๊กมันก็จะรู้สึกตัวนี้ auto นะ แล้วก็มีไฟสีเขียว power ขึ้นตรงนี้นะครับ ไหนเอ่ย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เนี่ย ถ้าไม่ติ๊กมันก็จะ auto นะแต่ ผมว่าเคสKS มันไม่ค่อย auto นะคลิกไปดีกว่านะครับ แล้วก็โหมด sleep กับ normal นะครับ IP setting นะก็คือสามารถคลิก IP ได้นะครับ แล้วก็ user setting ก็คือเปลี่ยน password ใส่ password เดิมแล้วก็ password ใหม่เข้าไปนะครับ แล้ว confirm ก็เปลี่ยน password ได้ แล้วก็อัปเกรดเฟิร์มแวร์ได้นะ ถ้าเฟิร์มแวร์ใหม่ออกนะครับ ก็สามารถอัปเกรดเฟิร์มแวร์ได้ ประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูแรงขุดเฉลี่ยนะครับ ว่าเท่าไหร่นะครับของตัวนี้ ก็ไปดูราคากับรายได้กันนะ เดี๋ยวผมเอาเครื่องลงก่อนแป๊บนึงก่อนดูราคารายได้นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับรอบพัดลมที่พอรับได้นะครับ ความร้อนเครื่องพอรับได้นะ ก็คือที่60นะฮะพอถ้าไม่ติ๊กพัดลมนะครับ มันก็จะเร่งเครื่องเองนะครับ มันก็จะวิ่งรอบเกือบเต็มนะฮะแต่ถ้าเราติ๊กรอบพัดลมนะครับ แล้วเราก็ใส่60ไป มันก็จะลดเสียงลงมาหน่อยนะครับเราลดรอบพัดลมที่เหมาะสมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณนะครับ5,000 รอบนะฮะอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 50 องศานะฮะผมว่ากำลังดีนะฮะแรงขุดกลับมาที่4 เทราแฮชแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาวัดเสียงกับการกินไฟกันนะครับ ตอนนี้เสียงนะฮะ 60% นะครับ เสียงจะอยู่ที่ 77 เดซิเบลนะครับห่างจากฟุตหนึ่งประมาณ 75 เดซิเบลนะครับ จริงๆผมสามารถลดรอบพัดลมลงได้อีกนะ เพราะว่าอุณหภูมิมันยังไม่สูงอ่ะ แล้วแต่ที่วางดีกว่านะครับ มันสามารถลดไปถึง 50% ได้นะอันนี้เราลดที่ 50% นะครับอุณหภูมิมันก็ 50 กว่าๆผมว่ารับได้นะ เสียงก็จะลงมานะครับ เบาลงมาอยู่ที่ใกล้ๆเครื่อง 75 เดซิเบลนะครับห่างจากเครื่อง จะได้เห็นเลข 70 เดซิเบลนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็การกินไฟนะครับ ให้ดูพร้อมกับแรงขุดไปเลยเสียง การกินไฟเนี่ย จะดูตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นวัตต์นะครับ อยู่ที่ 2,600 วัตต์นะครับ ถือว่า ไฟน้อยกว่าสเปคเขานะครับ เดี๋ยวผมเอาไปคำนวณรายได้ใหม่อีกทีนึง นะฮะว่า มันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะตอนนี้กินไฟ ประมาณ 2,680 วัตต์นะครับ เสียงอยู่ที่ 75 เดซิเบลนะครับ 2,680 วัตต์ นะครับ แรงขุด ตอนนี้อยู่ที่ 4,300 GH หรือ 4 เทราแฮชนะครับ ก็ต้องรอดูกันนะครับว่าเฉลี่ยที่เท่าไหร่นะครับ พอปรับรอบพัดลมลงเนี่ย อุณหภูมิมันเริ่มขึ้นนะครับ เราอาจจะต้องดันประมาณ 60% นะครับ หรือไม่ก็เปิดออโต้นะครับ แต่นี้เดี๋ยวผมไปให้ดูรายได้เครื่องก่อนนะครับเดี๋ยวเครื่องจะดังเกินนะครับเดี๋ยวขอเครื่องลงก่อน เดี๋ยวดูที่ pool ตอนนี้นะครับ ก็ เข้ามาอยู่ที่ 3.4 terahash แล้วนะครับ นี่ตัวเครื่อง KS3L นะฮะ เราลุ้นต่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดู รายได้นะครับของ ตัวนี้กันนะครับ ถ้าเกิด เครื่อง KS3L นะฮะ ตัวนี้เราเป็นเฉลี่ยหลาย ๆ เครื่องเลยนะครับ เราเฉลี่ยหลาย ๆ เครื่องมาคิดนะครับ ตัวนี้แรงขุดรวมประมาณ อันนี้มัน 11 terahash ขอเปลี่ยนนิดนึง เป็นตัว 10 terahash ตัวนี้นะครับ แรงขุดเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณเกือบๆ 10 terahash นะครับ 24 ชั่วโมงนะครับ จะอยู่ที่ 9626 นะครับ ตั้งแต่นี้มันเฉลี่ย 9.2 เดี๋ยวขอเปลี่ยนนิดนึง นะครับ เอา 10อันนี้เฉลี่ยอยู่ที่ 10ประมาณเกือบ 10 terahash แหละนะครับ รายได้จะอยู่ที่ประมาณ 10,000 เหรียญนะครับ เราเอาไปคำนวณนะครับKAS 2 บาทนะครับ ตอนนี้นะ ถ้า 10 terahash นะครับ จะอยู่ที่ 13,000 ต่อวันนะครับ ถ้า 10 terahash นะ ก็ ถ้าเราคิด เป็น ต่อแรงขุดทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวเราไปใส่ ตัวโปรแกรมคำนวณนะครับ ที่เราทำไว้นะ อันนี้คือ เดี๋ยวขอเอาตัวที่มันเต็ม10 terahash นิดนึงนะครับ เพราะว่ามันไม่เต็ม10ดีนะ10 terahash ตัวนี้ละกันนะครับเอ้ยนี่มัน 99.6 เดี๋ยวขอหา10 terahash ตัวนี้นะครับใกล้10สุดละนะครับ24 ชั่วโมงนะครับได้ 10,000 เหรียญ นะครับ เราก็เอามาใส่นะฮะ 10,000 เหรียญก็คือประมาณ 13,528 บาทต่อ10 terahash นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็มาหารเราตัวนี้มาใส่นะ แล้วก็หาร 10,000 gigahash นะครับ จะทำให้รายได้นะครับของ K3 นะครับ จะอยู่ที่ 380,000 นะครับ ราคา 1,459,000 นะครับรายได้ 380,000 คืนทุน 3.9 เดือนนะครับ ตัว I นะฮะ ล็อต ปลายนะ 1,190,000 นะครับ คืนทุน 3.8 เดือนนะครับแล้วก็ต้นกันยา 990,000 คืนทุน 3.1 เดือน แล้วก็ตัวใหม่นะ K3M นะครับ 659 นะครับ คืนทุน 2.8 เดือนแล้วก็ K3L นะ 599 คืนทุน 3.1 เดือน แล้วก็ K2 นะครับ 389 นะฮะคืนทุน 5 เดือน K1 นะครับ 219 คืนทุน 5.7 เดือนนะครับ แล้วก็ล็อต ที่พร้อมส่งนะฮะ เคส1นะครับ 219 5.7 เดือนนะ เคส3นะครับล็อตที่พร้อมส่งนะ1,066,000นะครับ พร้อมส่งจากฮ่องกงนะครับ 4.5 เดือนนะครับ ตัว K3i นะ1,390,000นะ 4.4 เดือน K3L 655 นะครับ 3.4 เดือน แล้วก็เคส2นะ 379 นะครับ 4.9 เดือนนะครับ เคส1นะครับ 250,000นะครับ 6.5 เดือน นะ แล้วก็เคส0 20,099นะครับ 8 เดือนนะครับ แล้วก็ KS0 พร้อมส่ง 339 นะครับ 9 เดือนนะฮะตัวนี้เป็น ราคาที่ ในไทยนะครับ กับราคาที่ส่งจากฮ่องกงนะครับ ตอนนี้รายได้ก็ปรับลงพอสมควร นะครับ ก็คือประมาณ 1 TH อ่ะ คือ 40,000 นะครับ 100 TH ก็ 4,000 นะครับ 2 TH ก็ 80,000 นะครับ 5 TH ก็ 200,000 นะครับ คูณ 40,000 ไปเรื่อยนะครับ8 TH ก็ 300,000 นะครับ แล้วก็ 9.4 TH เนี่ย 380,000 นะครับงั้นรายได้มันมีการผันผวนตาม ดิฟที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ราคาเหรียญที่ปรับ ลงนะฮะ ก็มีทั้งปรับขึ้นและปรับลงนะ ราคาเหรียญก็ต้องรอลุ้นกันดูนะครับ โอเคประมาณนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยว วันนี้เราจะไปดูแรงขุดกันอีกทีหนึ่งว่า KS3L จะตกแรงขุดอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ คอยติดตามนะครับ ไปดูกันนะฮะ หลังจากรันไปประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ขึ้นมาอยู่ที่ 5.8 TH นะฮะ ก็คงเฉลี่ยประมาณ 5 TH บวกลบนั่นแหละครับ ประมาณนี้นะ นี่ ให้ดูกราฟนะครับ นี่มันก็ขึ้นขึ้นลงลงนะฮะ ก็คือ 6 บ้าง 4 บ้าง 5 บ้าง ก็คือเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 5 TH นั่นเองนะฮะ ก็ มาดูเรื่องของ ไฟนะครับ การกินไฟ ก็จะ เท่าเดิมนะครับ อยู่ที่ 2,698 วัตต์นะครับ ถ้าเราวางใต้โต๊ะนะครับ เสียงอ่ะ มันจะอยู่ที่ 65 เดซิเบลนะครับ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นตารางเราเนี่ย เราจะปรับรายได้ลงไม่ใช่ปรับรายได้ลง ขออภัยนะครับ ปรับการกินไฟลงนะครับ ปรับการกินไฟลงเหลือ 2,700 วัตต์นะครับ ตัว KS3L นะครับ แล้วก็ตัว KS3L ตัวนี้ 2,700 วัตต์นะครับ ตัวนี้เนี่ย มันก็จะปรับประมาณนี้นะ 2,700 วัตต์ 2,700 วัตต์ KS3M ผมว่าก็ประมาณ 2,000 ประมาณ 3,000 วัตต์อะผมว่า นะครับ ประมาณนี้นะ โอเค ก็ฝากไว้ที่ครับฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Jay BitcoinMiner กดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับ วันนี้ก็รีวิวไปกับเจ้า KS3L นะครับ แรงขุด 5 เทราแฮชนะครับ กันไว้ประมาณนี้เท่านี้นะฮะ ก็มีแรงขุดปรับขึ้นลงบ้างนะครับ แต่เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 5 เทราแฮชนะฮะ โอเค แล้วก็ เดี๋ยวเราลองดูใน pool กันนิดนึงนะครับ ก่อนไปนะครับ ใน pool นะครับ ก็จะอยู่ที่ 5.19 terahash แล้วนะครับ แต่แรงขุดเฉลี่ยชั่วโมงหนึ่งก็ยังค่อยๆขึ้นนะครับ เฉลี่ย 10 นาทีอยู่ที่ 5.19 terahash แล้วนะครับ ก็ฝากไว้ในนี้ครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Jay BitcoinMiner และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ